ตอนนี้นะคะในสื่อของกัมพูชาได้มีการออกมาพูดถึงบอกว่าผู้นำประเทศได้รีบออกมาชี้แจงเรื่องการตอบโต้ในขั้นตอนด่วนที่ดำเนินการในกรณีที่ประเทศไทยต้องการจะปิดประตูชายแดน ซึ่งตอนนี้เหมือนกับประเทศไทยต้องการจะปิดประตูชายแดนเพียงแค่ฝั่งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้กัมพูชาก็เลยจะต้องมีมาตรการตอบโต้โดยรัฐมนตรีโทรคมนาคมของกัมพูชานะคะ ก็ออกมาบอกแบบนี้ค่ะว่าประเทศไทยจะต้องสูญเสียรายได้หลายร้อยล้านดอลลาร์หลังจากกัมพูชาหยุดใช้แหล่งอินเทอร์เน็ตจากไทย และเพื่อนๆทราบไหมคะว่าในขณะเดียวกันท่านผู้บัญชาการทหารเรือมาเลเซียก็ได้มาเยือนทัพเรือไทยค่ะโดยมีการปิดห้องหารือเกี่ยวกับความร่วมมือที่เกิดขึ้นแต่ว่าทางทหารเรือเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยในส่วนของรายละเอียดค่ะโดยพลเรือเอกจิรยศว่องวิทย์ท่านผู้บัญชาการทหารเรือได้ต้อนรับท่านผู้บัญชาการทหารเรือมาเลเซียและคณะในการเข้าพบในโอกาสที่เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพเรือที่พระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่ณกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งทางด้านกองทัพเรือก็ได้จัดแถวกองทหารเกียรติยศเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้บัญชาการทหารเรือมาเลเซียในการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพเรือซึ่งมีการหารือกันในด้านความร่วมมือต่างๆระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือมาเลเซียค่ะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ของกองทัพเรือของทั้งสองประเทศให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ทางด้านการทหารในขณะที่ประเทศไทยนั้นกำลังมีกรณีพิพาทกับประเทศกัมพูชาแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าในขณะนี้เนี่ยต่างชาติได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็มีหลายๆประเทศที่เป็นพันธมิตรกับประเทศไทยเริ่มออกมาแสดงท่าทีค่ะและตอนนี้นะคะก็ได้มีการร่วมประชุม แอล อี ดับเบิลยู จี ที่เป็นคณะทำงานฝึกผสมทางบกระหว่างไทยและมาเลเซียได้มีการเตรียมการฝึกผสมทางบกไทยมาเลเซีย Land Example ที่ทางฝ่ายไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพค่ะโดยท่านประธานคณะทำงานฝึกผสมทางบกและมาเลเซียเป็นประธานร่วมฝ่ายมาเลเซียและคณะได้เข้าร่วมพบและหารือเป็นการกระชับความสัมพันธ์โดยมีพันเอกทวีพรคณะทองท่านประธานคณะทำงานฝึกผสมทางบกฝ่ายไทยร่วมต้อนรับที่ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและนอกจากนี้ยังเป็นประธานในการร่วมประชุมคณะทำงานฝึกผสมทางบกไทยและมาเลเซียครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการกำหนดแนวความคิดในการฝึกผสมทางบกระหว่างไทยและมาเลเซียซึ่งทางประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพและยังมีการปฏิบัติตามพันธกิจห้าประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกในการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเรียกว่าตอนนี้เนี่ยมาเลเซียเข้ามากระชับความสัมพันธ์กับประเทศไทยทั้งทางบกแล้วก็ทางเรือเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากัมพูชายังไม่มีประเทศไหน ที่จะมาเสนอตัวเป็นพันธมิตรเลย เพราะฉะนั้นล่าสุดค่ะ ฮุนเซนประธานวุฒิสภาและฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกแถลงข่าวด่วน โดยฮุนเซนได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียระบุพูดถึงมาตรการที่กัมพูชาจะมีการบังคับใช้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับประเทศไทย บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะปฏิเสธไม่ยอมเปิดประตูการค้าชายแดนอยู่ฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะฮุนเซนได้ระบุว่าได้ออกข้อความและพูดคุยกับรัฐบาลอีกครั้งในฐานะหัวหน้าพรรครัฐบาล กรณีที่ฝ่ายไทยไม่ยอมเปิดจุดตรวจชายแดนที่ได้ปิดไปฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นกัมพูชาจะต้องมีการดำเนินการอย่างแรกก็คือจะมีการประกาศระงับการนำเข้าสินค้าไทยสู่ตลาดกัมพูชา คือจะยุติการใช้สินค้าไทยและจะทดแทนด้วยสินค้าในประเทศหรือว่าซื้อสินค้าจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยแหมอันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าสามารถจะทำได้จริงๆหรือเปล่าเห็นว่ามีการออกมาแบนก่อนหน้านี้ตั้งเยอะแยะไม่ใช่แค่ปีนี้นะหลายปีที่ผ่านมามีคนเขมรหลายคนชอบมาพูดว่าจะแบนสินค้าไทยแต่สุดท้ายก็ต้องมาซื้อสินค้าไทยอยู่ดีตัวคนพูดบางทีเนี่ยบอกว่าแบนแบนแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยมานำเข้าแล้วก็เอาไปใช้ในประเทศตัวเองถ้าไม่มีสินค้าไทยเนี่ยประเทศอื่นเท่าที่รู้นะคะสินค้าที่จะสามารถทดแทนได้เรียกว่ามีน้อยมากหรือถ้ามีสินค้าที่ทดแทนได้ก็จะเป็นสินค้าที่มีราคาสูงกว่าค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าไทยเป็นที่นิยมในกัมพูชามากๆส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนในประเทศกัมพูชาก็ใช้แต่สินค้าไทยทั้งนั้นเลยส่วนข้อสองค่ะเขาบอกว่าจะมีการเตรียมความพร้อมในการซื้อสินค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่กัมพูชาเคยส่งออกมายังประเทศไทยโดยแสวงหาตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างจริงจังอันนี้ก็เหมือนกับว่าสินค้าที่คนกัมพูชาส่วนใหญ่ผลิตแล้วก็ขายได้อันไหนที่ขายคนไทยเนี่ยต่อไปก็จะไม่ง้อไทยแล้วนะจะไปหาตลาดอื่นส่งไปขายประเทศอื่นก็ได้เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะคะว่าจะสามารถทำแบบนั้นได้จริงหรือเปล่าส่วนอีกข้อหนึ่งข้อสามพูดถึงการส่งผู้ป่วยที่เคยเข้ารับการรักษาในประเทศไทยให้ไปยังโรงพยาบาลในประเทศหรือสถานพยาบาลในต่างประเทศอันนี้ถ้าเกิดเป็นจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆเลยนะคะคนไทยเราจะได้ใช้สวัสดิการในประเทศไทยอย่างเต็มที่และคุณหมอพยาบาลก็จะได้ดูแลรักษาคนไทยและทำไมรู้คะคืออันนี้จะมาเล่าเพิ่มนิดนึงเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีหลายๆคนสงสัยว่าทำไมไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวพม่าเนี่ยถึงข้ามมารักษาฟรีที่ฝั่งไทยได้ซึ่งจริงๆประเทศไทยไม่ได้มีนโยบายรักษาฟรีสำหรับคนต่างด้าวค่ะแต่ว่าคนที่ข้ามมารักษาส่วนใหญ่คนไทยเก็บเงินไม่ได้ก็เลยต้องใช้หลักมนุษยธรรมในการช่วยกันรักษา แล้วก็มีคนเล่าให้ฟังบอกว่ายกตัวอย่างคนลาวเนี่ยเขามาพูดเองเลยว่าถ้าเกิดจะไปรักษาตัวในสปป.ลาวที่โรงหมอลาวเนี่ยจะขอดูเงินในกระเป๋าก่อนถ้าเกิดไม่มีเงินเขาก็จะไม่รักษาเลยค่ะเพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องใช้วิธีข้ามมารักษาที่ฝั่งไทยแทนซึ่งก็เหมือนกันกับคนเขมรหลายปีที่ผ่านมามีเขมรเนี่ยนิยมข้ามแดนมารักษาตัวที่โรงพยาบาลรัฐในประเทศไทยโดยเฉพาะตามแนวชายแดนมารักษาแบบฟรีๆแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นการใช้เงินภาษีของประชาชนคนไทยด้วยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการพูดหลายคนแล้วบอกว่าขอให้โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยงดรับรักษาฟรีได้มาโดยเฉพาะคนเขมรเนี่ยคือเลิกรักษาฟรีได้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะหลังจากที่ทางผู้นำเขมรเขาออกมาบอกเองว่าเขาจะไม่ง้อโรงพยาบาลที่ไทยแล้วเขาจะไปรักษาตัวที่อื่นหรือไม่เขาก็จะรักษาตัวอยู่ในประเทศของเขาเองนี่แหละหลายๆคนก็ออกมาพูดในสื่อโซเชียลเลยค่ะว่าแบบอุ๊ยตายวายคริสจะดีใจแทนคุณหมอมากๆเลยอะดีใจแทนพยาบาลด้วยที่จะไม่ต้องแบบว่าไปรับภาระพวกคนต่างด้าวแล้วอะและข้อถัดมาค่ะที่ผู้นำเขมรได้ออกมาพูดถึงก็คือข้อสี่คือการเตรียมความพร้อมในการรับและจัดการโอกาสการจ้างงานของแรงงานที่จะเดินทางกลับจากประเทศไทยปัจจุบันนี้กัมพูชากำลังประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานในภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและก่อสร้างกว่าหมื่นตำแหน่งแรงงานกัมพูชาอาจเลือกที่จะเดินทางกลับโดยสมัครใจก่อนที่จะถูกประเทศไทยส่งตัวกลับประเทศเนื่องจากปัจจุบันแรงงานกัมพูชากำลังเผชิญกับการเลือกปฏิบัติและการดูหมิ่นอย่างรุนแรงในบางพื้นที่ <laughs> อันนี้ขออนุญาตขำนิดนึง คือบอกว่าปัจจุบันกัมพูชากำลังขาดแคลนแรงงานในภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมรวมถึงการก่อสร้าง อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ หลายๆสื่อในลงกันมาก่อนหน้านี้ เนื่องจากปัจจุบันนี้โครงการใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าภาคอุตสาหกรรมที่เป็นโรงงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนก็คือนักลงทุนจีน แล้วก็นักลงทุนไทยค่ะ และส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนจีนที่เขาเนี่ยจะนำแรงงานของประเทศเขานั่นก็คือนำคนจีนมาด้วย เพราะฉะนั้นคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่ใช้แรงงานคนกัมพูชาเลย ตรงนี้เนี่ยตัดไปได้เลย หากแรงงานกัมพูชาประสบปัญหานะจ๊ะ แล้วก็โดนไล่ออกจากประเทศไทย คิดว่าจะกลับไปหางานทำที่ประเทศตัวเอง รับรอง อันนั้นน่ะเรียกว่างานหินเลยล่ะ หางานเนี่ยยากอยู่แล้ว ส่วนแรงงานนายทุนไทยที่อยู่ในกัมพูชา ตรงนั้นเนี่ยเขาก็มีการคัดเลือก และตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็เต็มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะ เราจะต้องมารอดูกันว่าแรงงานล้นประเทศกัมพูชา หรือว่าแรงงานขาดแคลนในกัมพูชาจริงๆกันแน่เดี๋ยวก็จะรู้กันว่าแรงงานของกัมพูชาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปแต่ถ้าเกิดเหมือนที่ท่านฮุนเซนบอกนะเหมือนกับว่าโอ้โหตอนนี้กัมพูชาเนี่ยขาดแคลนแรงงานถ้าเกิดเป็นแบบนั้นประเทศของท่านก็จะต้องเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนและคนไทยก็จะดีใจด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องมามีแรงงานเขมรเนี่ยเข้ามาป้วนเปี้ยนยัวเยียในเมืองไทยเยอะเหมือนขนาดนี้ต่อไปค่ะข้อที่ห้าเขาบอกว่ากองกำลังติดอาวุธทุกหน่วยจะต้องอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อตอบโต้และป้องกันในกรณีที่เกิดการรุกรานและข้อ หก ประกาศว่าจังหวัดใกล้ชายแดนจะต้องเตรียมพร้อมอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยและจัดหาอาหารยาและวัสดุจำเป็นอื่นๆให้เพียงพอแหมอันนี้ก็ไม่อยากคิดนะคะขนาดมีทหารเขมรที่เกณฑ์กันมาประชิดชายแดนมาเตรียมตัวรักษาอธิปไตยของกัมพูชาแค่ของกินเนี่ยยังไม่พอเลยค่ะโดยในแถลงการของฮุนเซนบอกว่าหากประเทศไทยยังไม่สามารถแก้ปัญหาการเปิดด่านชายแดนและกลับสู่ภาวะปกติได้เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องดำเนินมาตรการทั้งหมดเพราะฉะนั้นฉันขอวิงวอนพี่น้องประชาชนอย่ากระทำการสุดโต่งเช่นการประท้วงต่อต้านสถานทูตไทยบริษัทไทยหรือพลเมืองไทยในกัมพูชาและอย่าแสดงความเกลียดชังทางเชื้อชาติต่อคนไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนดีมีเพียงกลุ่มหัวรุนแรงและกลุ่มทหารบางกลุ่มเท่านั้นที่อยู่เบื้องหลังปัญหาที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาเพราะตามปกติแล้วรัฐบาลไทยไม่สามารถควบคุมกองทัพได้เหมือนอย่างที่ประเทศของเราทำได้อุ๊ย <laughs> พูดแบบนี้เหมือนกับว่าต้องการจะสื่ออะไรบางอย่างว่าแบบรัฐบาลของกัมพูชากับรัฐบาลของไทยเนี่ยรักกันมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดกองทัพไทยเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อฟังรัฐบาลเหมือนกับที่สามารถทำได้เหมือนกับในกัมพูชานะโชโชโชน่าสงสารจริงๆแล้วก็ทำให้ล่าสุดทางด้านกระทรวงสารสนเทศของกัมพูชามาออกประกาศอย่างเป็นทางการถึงเจ้าของสถานีโทรทัศน์ทุกสถานีในกัมพูชาเกี่ยวกับการหยุดออกอากาศภาพยนตร์ไทยทุกประเภทตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะโดยกระทรวงสารสนเทศของกัมพูชาได้ออกมาเรียกร้องให้เจ้าของสถานีโทรทัศน์ทุกแห่งดำเนินการตามคำสั่งห้ามนี้ด้วยความรับผิดชอบสูงเพื่อให้ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์จริงและปกป้องความมั่นคงของชาตินอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมและศิลปกรรมก็ได้ออกประกาศใหม่เรื่องการระงับการนำเข้าและฉายภาพยนตร์ไทยในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศกัมพูชาตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปซึ่งประกาศดังกล่าวนะคะได้ออกตามมาหลังจากที่ฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาโพสต์ข้อความทางสื่อโซเชียลที่เสนอให้ระงับการออกอากาศภาพยนตร์ไทยทางโทรทัศน์กัมพูชาและอาจจะระงับการนำเข้าสินค้าไทยเพื่อตอบสนองต่อความตึงเครียดที่กำลังมีมากขึ้นกับประเทศไทยค่ะซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาแสดงความกังวล เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความเกลียดชังที่เพิ่มมากขึ้นจากกลุ่มหัวรุนแรงของไทย อ้างว่าได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มทหารที่สนับสนุนความรุนแรง รวมถึงการขู่ที่จะตัดไฟฟ้าและการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในกัมพูชา โดยสื่อเขมรนะบอกว่าในเขมรไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีประสิทธิภาพพร้อมกับระบุว่ากัมพูชาไม่เคยพึ่งพาไฟฟ้าจากไทย แล้วก็ไม่ได้ขาดโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตด้วย โดยฮุนเซนค่ะ ได้ระบุว่าไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงอำนาจอะไร ในเมื่อกัมพูชาไม่ได้พึ่งไฟฟ้าจากไทยด้วยซ้ำ แล้วอินเทอร์เน็ตล่ะ ในกัมพูชาก็มีใช้เพียงพอมาอยู่แล้ว นอกจากนี้ค่ะ ในสื่อของกัมพูชายังเขียนเตือนด้วย ว่าอาจจะมีผลกระทบจากความตึงเครียดทางการทหารที่จะแผ่ขยายจากพื้นที่หนึ่งไปสู่ภาคส่วนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ก็เลยมีการชี้ให้เห็นถึงการกระทำของทางการไทยในหลายกรณี ที่มองว่าไทยเนี่ยรุกรานเขมรอยู่ฝ่ายเดียว และการกระทำทุกอย่าง เช่นการปิดพรมแดน การจำกัดระยะเวลาการเข้าพักของนักท่องเที่ยวกัมพูชา การคุกคามที่จะรบกวนสาธารณูปโภค และก็สิ่งที่บอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่ได้รับอนุญาตที่จุดตรวจชายแดน โดยสื่อเขมรค่ะบอกว่าเพื่อเป็นการตอบโต้ฮุนเซนก็ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาพิจารณาใช้มาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น นอกจากการยื่นคำร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ กัมพูชาจะต้องพิจารณาระงับการออกอากาศภาพยนตร์ไทยทางช่องโทรทัศน์กัมพูชาทุกช่องและระงับการนำเข้าสินค้าไทยด้วย ซึ่งย้ำค่ะว่าการกระทำแบบนั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์แต่ว่าจำเป็นเพื่อยืนยันอำนาจอธิปไตยและศักดิ์ศรีของกัมพูชา กรณีที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้น แต่ฮุนเซนค่ะบอกว่ายังกังวลเกี่ยวกับการตอบโต้ที่อาจจะเกิดขึ้นของไทย ผ่านการขับไล่แรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา ซึ่งบอกว่าการกระทำแบบนั้นจะส่งผลย้อนกลับไปที่ประเทศไทยเอง ซึ่งฮุนเซนบอกว่ากัมพูชาไม่ต้องวิตกกังวลเลย หากแรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาจะกลับประเทศและเดินทางมาจากไทย เป็นความยากลำบากของสองประเทศ เนื่องจากประเทศไทยก็กำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนแรงงาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยเอง ซึ่งตอนนี้นะก็มีประเด็นที่ในสื่อไทยเนี่ยพูดถึงกันอย่างมาก ก็คือบอกว่าถ้าเกิดว่ากัมพูชาจะแบนทุกอย่าง อย่าลืมนะจ๊ะ แบนละครไทยไปแล้ว ช่วยแบนชุดไทยในนครวัดด้วยนะ เห็นตอนนี้ยังใส่กันอยู่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนเขมรแต่งงานตอนนี้เห็นใส่ชุดสบายกันทั้งนั้นเลย เรียกว่าก๊อปปี้ไทยไปเยอะมากๆ ต้องรอดูว่าคราวนี้ในเมื่อฮุนเซนได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ คนกัมพูชาจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ประเทศกัมพูชาอาจจะดีใจค่ะ หลังจากที่มีสื่อต่างชาติออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นฐานของสแกมเมอร์เลย และ จี ดี พี กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนั้นก็มาจากธุรกิจสีเทา เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยนะคะ เพราะที่ผ่านมารัฐบาลของกัมพูชาไม่เคยสนใจปัญหาเหล่านี้ด้วยซ้ำ เห็นแถลงการของฮุนเซนล่าสุดแล้วงงไหมคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฮุนเซนยังเพิ่งออกมา เชิญชวนให้คนเขมรเนี่ยร่วมกันบริจาคเงินสนับสนุนกองทัพอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้บอกว่าไม่สนใจแล้วจะเลิกใช้ของไทยแบนของไทย แล้วก็ถ้าเกิดมีแรงงานกัมพูชาที่โดนขับไล่ออกจากประเทศไทยกลับมาที่กัมพูชาแบบนั้นเนี่ยสบายมากๆ เพราะว่ามีหลายภาคส่วนในกัมพูชาที่ตอนนี้เนี่ยกำลังต้องการแรงงานพอดีแล้วก็ล่าสุดนะคะรองนายกรัฐมนตรีเขมรนั่นก็คือฮุนมานีซึ่งเป็นลูกชายของฮุนเซนได้ออกมาพูดถึงประเด็นชายแดนสี่จุดนั่นก็คือช่องบกปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายบอกว่าเรื่องทั้งหมดได้ยื่นศาลโลกเรียบร้อยแล้วหลังจากมีการเจรจายืดเยื้อมากว่า ยี่สิบห้า ปีโดยฮุนมานีมาถามกับฝ่ายไทยค่ะบอกว่าขอตั้งคำถามว่าหากพื้นที่ทั้งหมดนั้นเป็นของไทยจริงทำไมถึงไม่กล้าไปขึ้นศาลโลกพร้อมกับเรียกร้องให้คนเขมรสนับสนุนกองทัพและรัฐบาลในการแก้ปัญหาถึงแม้ว่าไทยจะพยายามแก้ปัญหาด้วยการเจรจาทวิภาคีผ่านคณะกรรมการ เจ บี ซี แต่ไม่ใช่สิ่งที่กัมพูชานั้นคาดหวังเอาไว้ค่ะโดยความปรารถนาเดียวของเขมรก็คือจะให้ศาลโลกตัดสินว่าใครนั้นเป็นเจ้าของพื้นที่พิพาทถึงแม้ว่าตอนนี้ประเทศไทยก็ได้เริ่มมีการตัดกระแสไฟฟ้าและปิดด่านข้ามแดนแต่ว่าทางเขมรยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนแนวทางในการแก้ปัญหาและจะพยายามทำทุกวิถีทางให้ขึ้นศาลโลกให้ได้ซึ่งตอนนี้นะคะเพื่อนๆรู้ไหมว่ากัมพูชาเนี่ยเขาได้ประกาศขึ้นค่าแรงหลังจากที่มีการประชุมร่วมกันระหว่างกระทรวงแรงงานกัมพูชานายจ้างและสหภาพแรงงานในกัมพูชาบอกว่าจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้อยู่ที่เดือนละ สองร้อยแปด ดอลลาร์หรือประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาทเพิ่มขึ้นถึง สี่ ดอลลาร์หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทจากปีก่อนหน้านี้เลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะมีมาตรการอะไรฮ่าๆออกมาต่อไปจากทางฝั่งกัมพูชาเรามารอติดตามดูกันนะคะแต่ว่าทางฝั่งไทยมั่นใจได้เลยว่ากองทัพไทยจะสามารถปกป้องอธิปไตยของไทยได้อย่างเข้มแข็งอย่างแน่นอนและเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างมาร่วมกันวิเคราะห์แสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ